เผอิญว่าผมไปทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วมันมียายอยู่ท่านหนึ่งครับ คือยายจิตครับ แกมาบอกว่าให้ช่วยไปดูหลอดไฟหน่อย หรือช่วยไปเปลี่ยนหลอดไฟหน่อยเพราะมันไม่ติดครับ นะครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านแกครับ ซึ่งด้านหลังนะครับ อ่าตอนแรกเป็นป่ารก คือเป็นเขาเรียกเป็นต้นไม้สูงครับ เป็นที่ร้างนะครับ แล้วมันมีนกมาอยู่อาศัยเยอะครับ จนล่าสุดครับทางสธนะครับ ได้ ประสานงานกับเทศบาลครับ มาตัดต้นไม้ออกหมดครับ คือเนี่ยฮะ
ตรงนี้ก็ยังยุ่งมาเลย
เห็นปลั๊กไหมครับ
ตรงนี้ปลวกมันกินไง เดี๋ยวจะเดือดร้อนนะปลวก
อ๋อ มีปลวกกินด้วย
เนี่ยเนี่ยปลวกกินเนี่ยเนี่ย
เนี่ยฮะดูนะครับเนี่ยฮะ
ไม่กล้ายุ่งเลย
มีไข่ต๊อกแกด้วย ผมก็ไม่ค่อยถูกต๊อกแกเท่าไหร่นะครับ ปลั๊กก็มีการ ชำรุด เอางี้ เดี๋ยววันนี้ผมทำไอ้ไฟให้ก่อนดีกว่า เพราะแกบอกว่าแกอยู่มาสองวัน ยังไม่มีไฟ
อืม
เนี่ยฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องซ่อมให้แก
ดู
ผมถอดออกมาแล้ว
อาศัยไฟหลังบ้านเนี่ยแจ้ง
อ๋อ แกใช้ไฟหลังบ้าน
เออเออเออ
อันนั้นไม่ไม่อยากยุ่งนะมันมีนี่อยู่เอาไปเปลี่ยนแล้วแกไฟก็หลุดตายเลย
อยากยุ่งทำอยากยุ่ง
ผมไม่ได้กลัวช็อตหรอก ผมกลัวตุ๊กแก มันมีตุ๊กแกอยู่ไม่เห็นแล้วนะไข่วะ
เห็นแล้วตุ๊กแกสามตัวเนี่ย
ไปแกไปนั่งเถอะแล้ว แล้วผมจะไปเอาไหมผมก็ไม่กล้า
ร้อง
ไอ้ช่วยคือช่วยแต่ไอ้ตรงนี้มันไม่กล้าช่วยอะเพราะมันตุ๊กแกมันอยู่เนี่ย
เออ
สวัสดีครับ ผม Mr.bob ครับ วันนี้ครับพบกับผมก็พบกับกิจกรรมสร้างความดีเช่นเดิมครับ ซึ่งวันนี้ครับผมเจอกิจกรรมที่ ผมไม่ได้คิดตั้งใจว่าจะมาทำครับ หรือไม่ได้คิดจะทำคอนเทนต์ครับเผอิญว่าผมไปทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วมันมียายอยู่ท่านหนึ่งครับ คือยายจิตครับ แกมาบอกว่าให้ช่วยไปดูหลอดไฟหน่อย หรือช่วยไปเปลี่ยนหลอดไฟหน่อยเพราะมันไม่ติดครับ พอเข้าไป ก็ไปเจอสภาพของบ้านนะครับ อ่าก็ค่อนข้างแย่ครับ รวมถึงในส่วนของปลั๊กไฟสตาร์เตอร์ มันมีการช็อตครับ รวมถึงคันเอาท์ครับ ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปบ้านกันดีกว่าครับ ไปเตรียมหลอดไฟครับ ก็เป็นหลอดรุ่นใหม่ครับ ผมใช้เป็นหลอดแลมตันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้แกครับ ของแกเป็นรุ่นเก่านะครับ แล้วก็อาจจะต้องดูซ่อมแซมอะไรบางอย่างให้กับแกครับ เพราะไม่นั้นกลัวว่าจะเกิดการช็อตหรือพูดตรงนะฮะโอกาสเกิดไฟไหม้ก็มีครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไปทำให้แกครับ ถือว่าวันนี้เป็นคอนเทนต์และเป็นกิจกรรมที่ผมไม่ได้ตั้งเป้าไว้นะครับ ไปครับ ไปดูครับ ทางเข้าก็อาจจะไม่ได้ใหญ่นะครับ เป็นทางเข้าไปในซอยนะครับ เป็นซอยเล็กๆครับ โน่นครับอยู่พอดีเลย นะฮะเจ้าของบ้านอยู่พอดีนะครับ แสดงว่าเขารอผมว่าคิดว่าผมยังมาไม่ถึงเพราะผมไปเอาหลอดไฟนะครับ ฮะพื้นที่ความเป็นอยู่นะครับ ซึ่งซอยนี้ก็จะเป็นซอยของอ่าพี่น้องของแกนะครับ นี่ฮะยายแกอยู่พอดี มีหมาด้วยครับมีหมาด้วยครับ นะครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านแกครับ ซึ่งด้านหลังนะครับ อ่าตอนแรกเป็นป่ารกคือเป็นแค่เป็นต้นไม้สูงครับเป็นที่ร้างนะครับแล้วมันมีนกมาอยู่อาศัยเยอะครับจนล่าสุดครับทางสธนะครับได้ ประสานงานกับเทศบาลครับมาตัดต้นไม้ออกหมดครับแต่ก็ยังเจอปัญหาอยู่ครับก็คือตอนนี้นะมีต้นไม้ที่ แตกเพิ่มอีกครับซึ่ง ในส่วนของกองก็ยังไม่ได้มีการเผานะครับ เนี่ยก็คือบริเวณของบ้านแกครับ นะฮะ เห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในดีกว่า สวัสดียายเจต สรุปไฟมีปัญหาต้องเปลี่ยนใหม่ ผมมีของมาเปลี่ยนให้อันนี้เปลี่ยนง่ายกว่าไม่เอาแบบเก่า ของเก่าแกมาช็อตแล้วเดี๋ยวจะจะไหม้ เนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ที่ได้มีการซ่อมแซมด้วยฮะจุดหลักฮะที่ผมเห็นนะครับก็คือเนี่ยฮะ
ตรงนี้ก็ยังยุ่งเลย
เห็นปลั๊กไหมครับ
มันมีปลวกมันกินไง เดี๋ยวจะเดือดร้อนนะปลวก
อ๋อมีปลวกกินด้วย
เนี่ยเนี่ยปลวกกินเนี่ยเนี่ย
เนี่ยฮะดูนะครับเนี่ยฮะม
มีการยุ่งเลยอืมี
ไข่ต๊อกแกด้วยผมก็ไม่ค่อยถูกต๊อกแกเท่าไหร่นะครับ ปลั๊กก็มีการ ชำรุดเอางี้เดี๋ยววันนี้ผมทำไอ้ไฟให้ก่อนดีกว่าเพราะแกบอกว่าแกอยู่มาสองวันยังไม่มีไฟ
อืม
เนี่ยฮะก็เลยเดี๋ยวจะต้องซ่อมให้แกผมถอดออกมาแล้ว
ดู อาศัยไฟหลังบ้านเนี่ยแจ้งหน่อย
อ๋อแกใช้ไฟหลังบ้าน
เออมาส่องส่องมาห้องเดียว
เนี่ยฮะอ่าเนี่ยฮะก็มีการซ่อมแซมของเจ้าหน้าที่ของทหารใช่ไหม
อ่า
ก็ของอำเภอครับมาช่วยทำบางส่วนนะครับก็เหลือเอ่อบางจุดที่ยังไม่ได้ทำก็มีปลวกกินมีอะไรต่ออะไรครับนะฮะ แกอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้แกก็ไม่สบายด้วยครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลให้นะครับก็ เป็นพัฒนาชุมชนครับและก็ทหารครับก็มีการทำห้องน้ำให้ใหม่ครับ ตอนนี้แกใช้ไฟตรงนี้อยู่นะครับ
อย่าไปจับหลอดนะเดี๋ยวดู
อ้าวไฟดูดอีก
เออไอ้รัฐบอกว่าอย่าไปจับหลอดนะเดี๋ยวมันช็อตนะ
อ้าวอันนี้มีปัญหาเรื่องไฟดูดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องช่วยดูครับไหนๆก็มานะครับ ผมก็ไม่ได้ช่างไฟครับแต่พอรู้ครับเดี๋ยว
ไอ้เราว่าติดตรงไหนอ่ะ
จะเปลี่ยนตรงนี้ให้ใหม่เดี๋ยวจะถอดนี้ออกเลยอันนี้มันช็อตแล้วจะรื้อทิ้งเดี๋ยวเอาอันใหม่ที่ผมเอามาให้ใส่แทน
เปลี่ยนใหม่เอาเท่าไหร่
ไม่ได้เอาตังค์ไม่คิดตังค์ เปลี่ยนให้ฟรี
ตั้งแต่จะให้นะ
ไม่ได้ตามแต่จะให้ไม่เอาตังค์เลยแกเคยเห็นผมเอาตังค์ใครปะล่ะ นั่นแหละก็คือก็ทำให้ฟรีแต่แต่หลอดอะมันจะเป็นรุ่นใหม่เวลาเสียก็แค่ว่าไปซื้อหลอดเปลี่ยนหรือไม่เดี๋ยวผมหามาเปลี่ยนก็ได้เธอเปลี่ยนเสียอีกอะ มันมีเยอะแยะวัดมีเยอะแยะ
อืม
อันนี้ที่บ้านพอดีมันมีอยู่ถอดออกมา ก็เลยเอามาใช้ให้ก่อนมันจะได้ใช้ไฟเพราะมันนั้นแกก็ไม่ได้ใช้ไฟสักที
มันก็ไม่แจ้งเท่าไหร่แล้วหลังบ้านนะก็ส่องมาลงนอน
ใช่ใช่มันไม่แจ้ง
นอนนะกลัวงูไม่ใช่อะไรละ
เอ่อกลัวงู
อืม
ก็เดี๋ยวดูก่อน
เอาแกจะใส่ใส่ตรงไหนอ่ะเออรื้อนี่ออกไหม
ต้องรื้อสิไม่รื้อไม่ได้ ไฟมันจะดูดแกตรงเนี้ย
รื้อเดี๋ยวนี้อ่ะ
อันนั้นไม่ไม่อยากยุ่งนะมันมีนี่อยู่เอาไปเขี่ยแล้วแกไฟก็ดูดตายเลย
อยากยุ่งทำไมอยากยุ่ง
ผมไม่ได้กลัวช็อตหรอกผมกลัวตุ๊กแก มันมีตุ๊กแกอยู่ไม่เห็นแล้วนะไข่วะ
เห็นแล้วตุ๊กแกสามตัวเนี่ย
ไปไปนั่งพอแล้วเออแล้วผมจะไปเอาไหมผมก็ไม่กล้า
มันร้อง
ไอ้ช่วยคือช่วยแต่ไอ้ตรงนี้มันไม่กล้าช่วยอะเพราะมันตุ๊กแกมันอยู่เนี่ย
เออเอาแกพอไปเจอเนี่ย
เออ เอาเอาแค่ไฟช็อตก่อนเดี๋ยวเผื่อ
คือมันอยู่ตรงนั้นมีสามตัวเลย
กันไฟช็อตเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะ
จะแอบอยู่ตรงนี้นะ
หาแล้วมาเปลี่ยนตรงนี้ให้แต่ตอนนี้ไม่กล้าเสี่ยง
เออ
เอาไว้ก่อนให้ตุ๊กแกมันออกลูกให้หมดก่อน
แต่เดินไปซื้อนะสามหมดไปสี่ร้อย
อะไรแพงยังสี่ร้อยแก
มันไปสี่เที่ยวไง
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยสี่ร้อยได้ไง
มีตลอดนี่ตลอดโน่นนั่น
เออ
อันนี้มัน
หมดไปต้องสี่ร้อยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
สี่ร้อยนั่นคืออะไรหรือเปล่า ไปกลับห้าสิบมันเอานะไปกลับห้าสิบไปซื้อตั้งสามเที่ยว เอาไปร้อยห้าสิบแล้ว
เออ
ไปวัดมึงเลิกซื้อแล้วมึงทำไม่ได้ไม่ต้อง ไม่ว่าอะไรแล้วไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปแล้ว คุณทำเป็นอย่างนี้นะ
มีปลวกกินอีกนะเนี่ย
ฮะ
มีปลวกกินซะด้วยนะ
เหรอ
เขาเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่เปลี่ยนลอดตรงนี้ให้ด้วยเนี่ยปลวกกินอยู่เนี่ย
บวกเป็นด้วยใช่ไหม
เออทำก็
จะพังยัง
เนี่ยโอ้โหปลวกกินอยู่เนี่ย
อืม
แทนที่ปลวกกินก็จะเปลี่ยนให้สักหน่อยก็ไม่ได้
มันกินไม่ต้องพังลงมาแต่
เนี่ยครับ พอถอดอ่าหลอดไฟออกมาครับเนี่ยฮะปลวกกิน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีเปลี่ยนบางส่วนตรงบริเวณชายคากับหลังคาแค่นั้นเองครับ
ใส่ตรงอื่นได้ไหม
คือบริเวณนู้น กับมีซ่อมอ่าอ่ะไม่เป็นไรใส่ไปก่อน
ลำบาก อยู่คนเดียวแล้วก็เป็นอะไรโอ้โหเข้าไปดังพุธเนาะ สองทุ่มครึ่งให้วัดไปร้อยหนึ่ง เพราะมันรอนานมันจะไปรับเมียด้วยเนาะ ข้าวเย็นหัวไปถึงมันฉีดยาให้ข้าจะตายแค่นั้นจะมาบ้านไม่ได้ ถ้านึกหมอบอกอยู่จะอยู่นี่ทั้งคืนก็ได้ไม่ว่าอะไร เอาแล้วนะเอาแล้วนะ อย่างนี้เขาไม่กล้าเข้าใกล้เลย
นี่ติดแล้ว
ติดไหม
ดูซิจะติดไหม
กลางกลางกลาง
อันนี้ใช่ไหม อ้าว
อายุ
ติดแล้วเห็นไหม
ติดแล้วเออ
ลองดูก่อนเวลาเปิดง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปก็แค่ว่าเวลาหลอดมันเสียโอ้ยอีกนี่หลายปีสองปีสามปีนู่นแหละ
ถ้าเกิดไม่ติดแล้วมาตามแกงคืน
เออ แต่ปัญหาไอ้ตรงเนี้ย ไว้ก่อน
มาเอาไว้ก่อนเนาะ
อืม ไม่ใช่
เอาเอาไปร้อยก่อนไม่ได้ไม่ได้แล้วแกทำเหนื่อยเลยไป
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอามา
ตหลังอ่ะ
มาทำให้ฟรีก็เคยเห็นทำให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลาจะแค่นี้เออ
ไม่
เอาไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เอาเอาเดี๋ยวเงินมาจะให้
ไม่ต้องเอาเงินมาเก็บไปเถอะ
ขอบคุณมากนะ
แค่ให้แกยิ้มสวยๆพอแล้วเออยิ้มสวยๆแค่นั้นเองได้แล้ว
สวยไหมตอนนี้ผอม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะ
ยิ้มสวยๆก็ หายเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวก่อนดูนี่ก่อนเดี๋ยวไอ้ตรงแกแกนี่แหละเดี๋ยวจะหาวิธีดูให้
เดี๋ยวเอามาค่าค่าหนีก่อน
เอางี้เดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวผมว่างผมจะมาดูไอ้ตรงนี้ให้ใหม่แต่ตรงแกตอนนี้มันไม่อยู่แล้วล่ะ
เออ
อ้าวมีตรงไหนอีก บอกมา แล้วตรงนี้น้ำมันไหลได้ไหมไอ้จิต อ้าวแล้วเสานี่ทำไมมันโด่งเนี่ย
นั่นแหละก็ เทศบาลมันทำหัก
อ๋อเทศบาลมันทำหักใช่ไหมทำกระเบื้องแตก
บอกจะมาทำให้แล้วก็เบื้องน้อยหน้าบ้าน
ฝนตกน้ำก็ไหลเข้าเลย
ไหลเข้า ก็จ้างไอ้วัดก็ทำมาแหละ
ก็ ก็ไหลมานี่เลย
อืมก็ปล่อยแม่มก่อนเลย
เออ แล้วเทศบาลน่าจะมาซ่อมให้นะเนี่ย
มันจะมาต้องให้แล้วแล้วมันไม่มาเลย
อ๋อเหรอ
เขาไม่มามันก็ไม่มาเนาะ
อ๋อเทศบาลไม่ใช่มันเทศบาลเขาต้องรอคำสั่งจากลูกพี่เขาก็มีอย่างเดียวเดี๋ยวก็ต้องกระตุ้นเขาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะถามให้บอกว่าเนี่ยไปทำก็หน้าต่างเขาไอ้เขาน่ะหลังคาเขาแตกเนี่ยไม่ไปซ่อมให้เขาเหรอ
เออลองถามเลย
อืม
ให้น้ำมันก๊าซไปขวดนึงว่าเขาจะเผาเนาะซื้อมาเจ็ดสิบให้ไปแล้วเงียบไปหมด
ไม่ใช่หรอกความจริงต้องเผาตัวนี้ย่ามขึ้นรกแล้วแล้วยิ่งหลังคามันรั่วอย่างเงี้ยเราก็เดือดร้อน
อืม อืม
คือแล้วยิ่งบอกว่าจะมาช่วยดูแลคนแก่อ่ะ คนแก่ก็จริงแต่ต้องมาดูให้หมดเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นช่อง
มันมันรู้แล้วมันมันบอกเดี๋ยวจะมาทำให้ในกระเบื้องหน้าบ้านนี่ไง
อ๋อ
เอากระเบื้องมาแผ่นมาวางหน้าบ้าน
อ๋อเขาเขาเบื้องมาวางไว้แต่ยังไม่ได้มาทำ
เออทำแล้วเขาเงียบไปเลยไง
เนี่ยแล้วเสียบปลั๊กไฟทำอะไรเนี่ยอย่าเสียบทิ้งไว้ดิเดี๋ยวมันไอ้นี่เนี่ย ไฟมันจะช็อต
ชอบเหรอ
ช็อตดิหม้อแกถึงเวลาจะใช้แล้วค่อยเปิด
เออเดี๋ยวก็เสียบเดี๋ยวเอาดึงออกก็ดึงออกทีนี้
ไม่นั้นไม่ได้ไม่ปิดสวิตช์อย่างนี้เอาได้เวลาจะใช้ก็แค่เปิดสวิตช์เอา
อืมปิดปิดไปเลยพัดลม
ใช่
ขอบคุณมากๆนะ
เดี๋ยว
ใครไม่ดีเท่าแกเลย
ลองไปเปิดไฟ อ่าสว่างมันอาจจะสว่างไม่เท่าครั้งที่แล้วอ่าแต่มันก็จะดีมันจะประหยัดไฟกว่า
ก็ยังดีอ่ะก็ยังดี เออ
คืออย่างน้อยมันประหยัดไฟกว่าเยอะ
มันก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแจ้งมากหรอกเนาะ
ใช่เพราะอาศัยว่านอนอย่างเดียว
อืม
อ่าอ่าอ่า
ปิดหน้าหลังบ้าน
อ่าเสร็จแล้วนะ
ขอบคุณมากจ้ะ ขอให้ได้เมียสวยๆเลยแหละ